หลายๆท่านก็จะมีในเรื่องของพื้นที่สีเขียวนะฮะพูดมาแล้วนะฮะจะมีพื้นเมืองสีเขียวจะมีการเพิ่มพื้นที่เท่านี้แต่ก็ต้องเรียนตรงๆว่า ในมุมของผมผมไม่เห็นนโยบาย เมืองสีเขียวหรือการพัฒนาเมืองยั่งยืนเลยนะครับก็ต้องเรียน คำถามต่อมาว่าเอ๊ะก็มีนี่ว่าจะมีเพิ่มพื้นที่สีเขียวเท่านี้จะมีการทำทางจักรยานเท่านี้ทำไมผมจึงบอกว่าผมไม่เห็นนโยบาย คำว่าไม่เห็นนโยบายเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากกันก่อนว่าจริงๆว่าเมืองเมืองนี้เนี่ยในสิ่งที่ทุกท่านมองนี่เนี่ยการนำสิ่งแวดล้อมมาผูกกับประเด็นการพัฒนาเมืองยั่งยืนนี้เนี่ย มันคืออะไร กรุงเทพมหานครในอีก10 ปีข้างหน้าท่านมองว่ามันคืออะไร เมื่อท่านมองว่ามันคืออะไร ในการที่จะทำย้อนหลังกลับมาในการทำ execution แต่ละก้อนนี้เนี่ยมันคืออะไรอันนี้ผมมองว่าถ้าเป็นอย่างนั้นมันคือนโยบาย นะครับแต่วันนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นเอาแต่ละชิ้นมาท่านหนึ่งพูดในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สวนสาธารณะนะครับท่านหนึ่งบอกว่าจะมีที่พักผ่อนหย่อนใจมากขึ้นจะมีทางจักรยานมากขึ้น ผมมองว่ามันเป็นเหมือนเราเป็นเบาหวานเราเริ่มเป็นแผล แต่ ให้ยาแก้ปวดหรือยาแดงทาคนหนึ่งให้ยาแก้ปวดอีกคนหนึ่งให้ยาแดง
ไม่ได้แก้ต้น
ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ได้บอกว่า วิธีการแก้ปัญหาองค์รวม ตั้งเป้าก่อนเลยว่าคนคนนี้ต้องหายจากเบาหวานให้ได้ นะครับถ้าตั้งเป้าอย่างนั้นแล้ววิธีทำคืออะไรอย่างเงี้ยมันคือน่าสนใจเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนก็คือว่าวันนี้เนี่ยการ มองปัญหาต้องมองว่าวันนี้ปัญหามันคืออะไรและอีก10 ปีข้างหน้าเราคืออะไรในเอเชียนะครับถ้ามองใกล้หน่อยอาจจะเป็นอาเซียนก็ได้ว่าเรากำลังเข้าอาเซียนปีAEC ปี 2015 ปลายปี 2015 นี้แล้วเนี่ย การที่จะทำให้เมืองเมืองนี้เนี่ยมันสามารถขยับต่อไปข้างหน้าได้ คนในเมืองนี้เนี่ยทั้ง10 กว่าล้านคนอยากอยู่เมืองนี้และมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างมีคุณภาพ ในอนาคตคนสิงคโปร์คนอเมริกันคนอินโดนีเซีย เข้า AEC มาแล้วมาอยู่เมืองไทยนี้เนี่ย เขาต้องการเมืองอย่างไร เมืองที่มันน่าอยู่อย่างไร
อืม
เขาสามารถมีชีวิตได้อย่างมีคุณภาพดึงดูดการลงทุนเขาได้
อืม
อันนี้มันคือเป้าอีก10 ปีข้างหน้าแล้วมองย้อนกลับมาว่าจะเอาให้ถึงเป้านั้นวันนี้ต้องทำอะไรบ้างอันนี้มันคือนโยบาย แต่ไม่ใช่บอกว่าจะเพิ่มอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่า สมมติ ผมจะสมัครผู้ว่าพรุ่งนี้ผมบอกว่าผมจะเพิ่มพื้นที่สวนสาธารณะทั้งหมดสมมตินะฮะ100 ไร่ ผมมีคำถามว่า100 ไร่คือมากหรือน้อยสังเกตไหมไม่มีใครรู้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องมานั่งคิดว่าไอ้อัตราส่วนที่เหมาะสมคืออะไรและ progress ก็คืออ่ะ100 ไร่ภายในกี่ปี ภายใน10 ปีมันต้องมีเท่าไหร่เพื่ออะไรอันนี้มันคือสิ่งที่มันต้องคิดย้อนกลับมานะครับเพราะฉะนั้นถึงต้องเรียนตรงๆด้วยความเคารพว่าวันนี้ผมยังไม่เห็นนโยบาย สีเขียวหรือนโยบายพัฒนาเมืองยั่งยืนจากผู้สมัครท่านใดเลย
ค่ะแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องการเมืองนะคะดังนั้นเขาอาจจะขายภาพนะคือขายของก่อนนะวันนี้แต่ว่าอันหนึ่งที่มันเป็นข้อจำกัดก็คืออำนาจของผู้ว่ากทมเหมือนมันจำกัดเหมือนกันเขาคงกลัวว่าถ้าเสนอไปเนี่ยเขาจะทำได้หรือเปล่า
ครับ ครับมันมีอยู่2เรื่อง
ค่ะ
ทำได้กับทำไม่ได้นะครับ เรื่องที่ทำได้ทันทีเลยเนี่ยจริงๆแล้วมันทำได้ค่อนข้างเยอะอย่างเช่นเอาง่ายๆเอาแค่พื้นที่สีเขียวก่อนแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ที่จริงแล้วเราเคยเสนอไปเหมือนกันว่าเราเอา50เขตมานั่งกันนะครับผมเองเนี่ย ใช้ทุนส่วนตัวในการบินไปศึกษางานที่เซี่ยงไฮ้เพราะเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองที่สำเร็จในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้เร็วมากภายในระยะเวลา10 ปีก็คือปี 1999 จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้หลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ทีนี้ ที่จริงแล้วสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันอยู่ในอำนาจผู้ว่ากทมอยู่แล้วนั่นก็คืออย่างเช่นการหาพื้นที่ในแต่ละเขตแล้วก็ตั้ง KPI ขึ้นมาว่าให้ทำการบ้านส่งกลับมาว่าแต่ละเขตนั้นเนี่ยมีพื้นที่สาธารณะในการจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวเท่าไหร่เอาง่ายๆเลยครับ ความถี่ของต้นไม้ข้างถนน แค่เราเพิ่มความถี่เนี่ยมันเพิ่มได้ละอันนี้คืออำนาจผู้ว่านะครับต่อมาก็คือ
ค่ะ
รถกทมที่ไปตัดต้นไม้บวกกับการประสานงานระหว่างกทมและการไฟฟ้าในการที่จะตัดต้นไม้ให้มันถูกวิธีกว่านี้
อืม
ซึ่งในเมืองอื่นๆนี่เนี่ยที่มีสายไฟเหมือนกรุงเทพมหานครคำถามคือทำไมต้นไม้เขาโตได้แต่ทุกวันนี้ก็จะพูดกันอยู่เสมอเลยว่าที่ต้องตัดโกรนเพราะมันไปชนสายไฟคำถามคือสายไฟเหมือนกันทำไมเมืองนอกเขามีวิธีตัดที่จริงแล้วเราก็เคยทำเสนอครั้งหนึ่งเหมือนกันคืออย่างในกลับมาเซี่ยงไฮ้เหมือนกันนะครับเพราะไปดูงานที่นั่นก็จะมีวิธีการตัดกิ่ง
อืม
เพื่อให้เลื้อยหลบ
อืม
จนมันทะลุแล้วขึ้นไปโตอยู่ข้างบนซึ่งไม่ต้องเป็นเมืองที่ดีกว่าเราเอาแค่ไส้งอนนะครับไส้งอนจะสังเกตดีๆว่าต้นไม้ที่ปลูกยุคเดียวกับเรานะฮะเขาพูดชัดเจนมาเลยว่าต้นไม้ยุคนี้ปลูกยุคเดียวกับกรุงเทพมหานครวันนี้ทะลุสายไฟไปโตอยู่ข้างบนสวยงามเรียบร้อยละสายไฟก็อยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นวิธีการตัดกิ่งพวกนี้เนี่ยมันมีวิธีของเขาอยู่แล้วว่าทำยังไงแต่ว่า ภาครัฐต้องเอาใจใส่อันนี้ผมพูดในแกนของอำนาจหน้าที่ อีกการหนึ่งคือนอกเหนืออำนาจหน้าที่อันนี้ซึ่งผมพูดเมื่อกี้ว่าระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเก่านะฮะที่จริงแล้วมันคงไม่ได้กลับมาเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวมันเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องปากท้องการจะพัฒนาเรื่องวิสาหกิจชุมชนพัฒนาการศึกษาการดึงดูดการลงทุนวันนี้มันต้องคิดใหม่ทำใหม่หมดละเพราะฉะนั้นระเบียบบริหารราชการนี้ก็คงเป็นเรื่องนึงที่ผมต้องขอฝากผู้ว่าที่จะเข้ามาวันที่3มีนาแล้วนะครับว่าคงต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องรีบแก้ระเบียบเหล่านี้เพื่อให้สามารถที่จะขยายอำนาจหน้าที่ขอบเขตเพื่อให้มันทัน กับความต้องการและการเปลี่ยนแปลงของกรุงเทพมหานครได้อย่าลืมนะครับว่า หลัง 2015 แล้วเนี่ยคนเดินกรุงเทพไม่ใช่คนเดิมๆหน้าเดิมๆนี้แล้วนะจะกลายเป็นสิงคโปร์เรียนเป็นคนจีนเป็นคนมุสลิมเรามีความหลากหลายคนเหล่านี้นำมาด้วยโอกาส
อืม
ให้กับคนไทยเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครต้องเป็นเมืองที่สร้างพื้นฐาน ให้ fulfill โอกาสให้กับทั้งคนแขกต่างบ้านต่างเมืองเหล่านี้กับคนกรุงเทพเอง10 กว่าล้านคนให้เขามีโอกาสแล้วก็เพื่อให้เมืองนี้มันตรงไปข้างหน้าได้เราต้องการระเบียบตัวใหม่
ค่ะ
ครับ ในยุคสมัยที่ผู้ว่ากทมก็เป็นคนซีกเดียวกับรัฐบาลก็มีมาโดยอดีตนะครับก็เมืองก็ยังเดินไปอย่างนี้
ค่ะ
ผมจะขอกลับมาที่พื้นฐานก่อนเลยก็คือว่า ผู้สมัครผู้ว่ากทมนี้เนี่ย มีความตั้งใจในการจะเปลี่ยนแค่ไหน
อืม
ผมมองอย่างนั้นก่อน
ค่ะ
ถ้าเกิด เป็นคนซีกเดียวกันกับรัฐบาล แต่มาเล่นการเมืองแล้วก็มาเป็นผู้ว่ากทมแอสเป็นผู้ว่ากทมผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้เกิดหรอก เพราะว่าฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยผมมองที่ตัว Product ก่อนนะครับ Product ดีเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันเกิดได้ เหมือนเมื่อกี้ที่คุณกิติพูด
ค่ะ
ในเรื่องของผู้ว่าโซลเดิมเนี่ย
อืม
ผู้ว่าโซลเนี่ย ทำคลองไอ้โซลคาแนลตรงกลางไอ้ชอนอินชอนตรงกลางเนี่ยนะ บนกระแสคัดค้าน
ค่ะ
อุปสรรคมากมายแต่เขาเชื่อว่านี่มันคือการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ถูกเมืองต้องเปลี่ยนในบริบทใหม่ๆให้คนในเมืองสามารถมีที่อยู่ที่น่าอยู่มากขึ้นอันนี้คือกระแสคัดค้านที่หนัก หนักมากๆเขาทำจนสำเร็จแล้วเขาก็ได้เป็นประธานาธิบดีในเวลาถัดมาเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะมีรอยต่อหรือไม่มีรอยต่อผมพูดตรงๆว่าเป็นเรื่องรอง สิ่งสำคัญมากกว่าคือวิสัยทัศน์และความกล้าทำกล้าจะเปลี่ยนและการ หวังดีจริงๆต่อประชาชนกรุงเทพมหานครมากกว่าที่ผมอยากจะเห็น
อืม ค่ะ
แค่วันนี้เองเนี่ยในศักยภาพการบริหาร ราชการกรุงเทพมหานครเองเนี่ย ผมเชื่อว่ายังมีอะไรอีกหลายอย่าง ที่ให้ผู้ว่าได้แสดงฝีมือวันนี้ผมจะขอมาท้า ความสามารถผู้ว่าท่านนี้ก่อนมากกว่าว่าในกรอบเนี้ย ที่ท่านยังได้อยู่ไม่ต้องยุ่งกับรัฐบาลด้วย
อืม
ท่านทำได้หรือเปล่า ข้อต่อมาในสิ่งที่เลยอำนาจผู้ว่าเชื่อผมฮะวันนี้ภาคประชาชน มีพลังแรง
อืม
ถ้าท่านมั่นใจในการจะทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ท่านไม่รับความร่วมมือจากรัฐบาลภาคประชาชนจะเข้ามาช่วย กดดันรัฐบาลเองท่านไม่ต้องกลัวเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นรอยต่อไม่รอยต่ออย่าไปสนผมไม่สนเลย
ค่ะ
ครับผมสนตัว Product ก่อนว่าตัวผู้ว่าที่เข้ามาสมัครมีวิสัยทัศน์ความกล้าและกึ๋นแค่ไหนมากกว่าท่านต้องแสดงออกมาให้เห็นก่อนว่าการที่จะปู4ปีเนี่ยซึ่งเป็น4ปีที่สำคัญมากๆนะครับมันเป็นปีที่4ปีที่สำคัญกว่าสมัยก่อนๆมากเพราะเราช่วงเปลี่ยนแปลงพอดี4ปีที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงได้นั้นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบในอีก10ปีข้างหน้า สิ่งที่ผม ขอฝากคำถามคือในอีก10ปีข้างหน้า ท่านมองกรุงเทพคืออะไร
อืม
คำถามที่จริงแล้วผมว่ามันสั้นมากว่า What is Bangkok ใน 10 ปีข้างหน้า แล้ว กรุงเทพ จะหมายถึงอะไร ในความรู้สึกของคนที่อยู่ในกรุงเทพผมขอฝากแค่2คำถามคำถามที่2ที่คำว่ากรุงเทพคืออะไรในความรู้สึกคนที่อยู่กรุงเทพนะผมจึงใช้คำว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพด้วยนะ
อืม ค่ะ
ผมไม่ใช้คำว่าคนกรุงเทพ
ค่ะ
เพราะในอีก10 ปีข้างหน้ามันจะมีคนหลากหลายมาอยู่ในกรุงเทพ เขารู้สึกว่าเมืองนี้มันคืออะไรคือเมืองแห่งโอกาสที่น่าอยู่ มันคือเมืองที่อยากจะให้ลูกเติบโตมาหรือเปล่า
อืม
มันคือเมืองที่เดินแล้วปลอดภัยหรือเปล่ามันคือเมืองที่ตื่นมาแล้วอยากออกไปข้างนอกอยากออกไปทำงานอยากออกมาวิ่งหรือเปล่า หรือเป็นเมืองที่ ต้องทำงานเพราะสภาวะกดดัน หรือเป็นเมืองที่ปั่นจักรยานแล้วจะโดนชนหรือเปล่าหรือเป็นเมืองที่เดินเดินอยู่แล้วโดนใครตีหัวหรือเป็นเมืองที่หาโอกาสในชีวิตไม่ได้ที่จริงแล้วท่านเลือกได้สองซีกท่านจะไปไหน อันนี้ท่านต้องตอบให้ได้ว่าสิ่งที่ท่านจะทำใน4 ปีนี้คือสิ่งที่จะกำหนดอนาคตกรุงเทพมหานครท่านมองกรุงเทพมหานครอะไรไว้ ครับ